ความในใจแท้จริงของเลดี้ปราง ครั้งหนึ่งเกือบจะได้แต่งงานแล้วค่ะ ชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เหมือนกับดาราสาวปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานมาแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่งความรักก็จบลง จนมาได้เจอกับรักครั้งใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุขและเรื่องราวมากมาย ล่าสุดเลดี้ปรางได้ร่วมพูดคุยผ่านทางช่อง พร้อมกับย้อนเล่าดักความทรงจำดีๆที่เคยเกิดขึ้น เคยอยู่ในจุดที่เคยเกือบจะได้แต่งงาน พอปรางตัดความสัมพันธ์นั้น ปรางรู้สึกว่าชีวิตเราหมดแล้ว ไม่ถึงใครจะมาขอแต่งงานอีก เราจะมีภาพแบบนี้ซ้ำอีกหรอเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครอยากมาทำซ้ำกับเราอย่างนี้แล้ว แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตค่ะทุกคน ชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ที่ปรางออกมาพูดในเรื่องอดีต ไม่ใช่อยากให้คนไปสนใจ ไปโฟกัสดราม่า ไม่อยากให้มีการต่อว่ากันและกัน หรือไปนั่งขุดว่าใครผิดใครถูก ที่ออกมาพูดหรือทำเพลง เพราะอยากให้คนที่ได้ฟังได้เริ่มต้นใหม่มากกว่า อยากให้ทุกสิ่งที่ปรางพูดออกมา หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ Toxic Relationship ค่ะ